สวัสดีครับพี่น้องฟังโกพี่น้องฟังฝ่ายมือนี้มาในช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินคือเก่าเหมือนเดิมครับตอนนี้กำลังเก็บสิ่งเก็บของ นะครับพี่น้องครับเตรียม นะครับไปพบพ่อพี่น้องทางสกลนครนะครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังเก็บสิ่งเก็บของนะครับกับทีมงาน นะครับพี่น้องครับ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับเตยล่า จวดจัดฟาดบึ้มนะครับ นั่น การนักดนตรีนะครับพี่น้อง เตยล่าแล้ว เก็บสิ่งเก็บของ ครับพวก เดินทางนะครับ พบพ่อพี่น้องทาง นะครับ ไปพบพ่อพี่น้องทางสกลนครตัว โอ้ย พ่ออ้วน ไป ออกเดินทางแล้วครับพี่น้อง พาพี่น้องไปเบื้องหน้าเวทีครับ ถึงสว่างคาตา นะครับพี่น้องครับโอ้ย ครับเมากับจวดจัดฟาดบึ้มนะครับพี่น้องครับ เสี่ยอ๊อกก็คือรถคันนี้ครับพี่น้อง รถบัส ขึ้นคนไหล คักครับพี่น้องครับเมื่อคืน ถือว่าคนหลายมากเลยนะครับ ถือว่าพี่น้องมาให้กำลังใจล้นลา นะครับพี่น้อง พาพี่น้องไปเมืองนะครับกำลังเก็บสิ่งเก็บของ อยู่ทาง หน้าเวทีนะครับพี่น้องครับ ทีมงานกำลังเก็บสิ่งเก็บของครับพี่น้องแต่เว้นกำลังขึ้นโอ้ แต่เว้นกำลังขึ้นงามเลยนะครับ
แม่มันอ่างกันมาไล่ รถเก็บของห้าง
เอา
ขนาดเก็บของห้างกับไส้รถรุ่นนี่นะ
ครับบรรยากาศ เก็บสิ่งเก็บของแล้วพี่น้อง นะครับ จบแล้วไปพบพ่อพี่น้องทางสกลครับมือนี้ครับพี่น้องครับ บรรยากาศนะครับพี่น้อง ห่าวหมอลำเฮียมาห่าวคักห่าวเนี่ยแท้เมื่อคืน นะครับ
ทดสอบ หนึ่งสองสามสี่
พี่น้องคนกันไหลนะครับพี่น้องครับ
กราบนมัสการพระคุณเจ้า ขอสวัสดี คุณพ่อคุณแม่
มื้อแลงพบพ้อกันอีกมื้อหนึ่งนะครับพี่น้องทางสกลนครนะครับ
พี่น้องชาวบ้านของเรา ทุกท่านทุกคน
แล้วก็พบพ้อกันอีกมื้อหนึ่งทางสกลนครนะครับพี่น้อง
เช้านี้ก็
ให้กำลังใจกันเด้อนะครับของหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ
เป็นวันที่สามมีนาคม สองพันห้าร้อย หกสิบแปด
ก็เซฟไว้เมื่อคืนนะครับ
เป็นวันสุดท้องสุดท้าย
ถุงห่อไว้
ของการจัดงาน วันบูรพาชา แล้วก็ งานประเพณีบุญมหาชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
นี่ครับ
ซึ่งในเช้าวันนี้ก็สำเร็จทุกส่วน
ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อที่ให้กำลังใจเมื่อคืนนะครับพี่ออก
คุณพ่อคุณแม่
เสี่ยอ๊อกก็ได้
พี่น้องพุทธศาสนิกชน
สี่สิบบาท นะครับเมื่อคืน
ก็จะมา
ได้สี่สิบบาทก็ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆเด้อ
รับบุญกันในตอนเช้า ก็คือการถวายพระทหาร
นะครับ ถือว่าพี่น้องมาให้กำลังใจล้นหลา นะครับเมื่อคืนครับ
แด่พระคุณเจ้า
พี่น้องสังขยะสังเกตขยะ
ที่อยู่ภายใน
นะครับ
วัดสว่างวนาราม แล้วก็ ที่ได้
โอ้มันมันมัน
นิมนต์มา
ป่ะ
นะครับ
คืนเอารถเด้อ
และนอกจากนี้วันนี้ก็ยังเป็นวันมหากุศล
คืนเอารถเด้อ แฟนคลับตัวยงเลย
ที่คุณพ่อคุณแม่ของเราจะได้
โอ้ ย
ฟังเทศน์มหาชาติ
นะครับ
สิบสามกัณฑ์พันพระคาถา ซึ่งเป็นเรื่องราว
ฮะ
ในมหาชาติ
เออ เออ
หรือว่าชาติพุทธา
ครับพี่น้องครับ
ความมี
ตะเวนรับขอบฟ้านะครับ
มา จึงพระพุทธเจ้าเป็นว่า
เมื่อคืนวานฝนสิตกกับว่าตกครับพี่น้องเป็นยังบุญยังคุณนะครับพี่น้องครับเมื่อคืนนี้
ท่านได้ หลายร้อยชาติ
โอ้ยเป็นกำบุญยังคุณกับทีมงานอยู่ นะครับ
ชาติสุดท้ายเป็น
ฝนบ่ตก
พระเวสสันดร
นะครับ
นักปราชญ์โบราณอีสานท่านก็ได้นำเอาเรื่องราวของพระชาติ
คืนคนหลาย จนเต็มวัดครับพี่น้องเมื่อคืนนี้
สุดท้าย
อื้อสวรรค์
นำมาเป็นบุญ ในเดือนสี่ ก็คือบุญมหาชาติหรือว่าบ้านเฮาเอิ้นว่า บุญพเวท
โอ้บุญพระเวท
คำว่าพเวทก็มาจากพระเวสสันดร
ครับ
ถ้าหากว่าเรียกชื่อตามทำนองอีสานก็จะเรียกว่าพระเวสสันดร พระเวสสันดรชาดกว่าซั่น
ครับพี่น้องครับโอ้ คน
ซึ่งเป็นเรื่องราวชาติสุดท้าย
ในบรรยากาศในพี่น้องเบิ้งนะครับพี่น้องนะครับขอโทษขอไปเด้อยามเช้าเสียออกว่าบ่ค่อยเก่ง
เป็นมหาทาน คำว่ามหานี่แปลว่าใหญ่
นะครับพี่น้องครับ
ทานก็คือ
เป็นประมาณนี้นะครับพี่น้อง
เป็นชาติสุดท้ายที่ทำทุกอย่าง ทานสุอย่างทานเบ
ตอนนี้เรากำลังสิเก็บสิ่งเก็บของครับพี่น้องครับไปพบปะพี่น้องทาง
ิดสู่สิ่งสู่แนวสู่อัน
สกลนครนะครับไปให้กำลังใจกันเด้อนะครับพี่น้องทางว่านอน
บ่ว่าสิเป็น กัณหาชาลี
เออทาง
ซึ่งเป็นลูก หรือว่าสิเป็น
อากาศอำนวยนะครับพี่น้องไปให้กำลังใจกับหมอลำเพชรลำเพลิน
พระนางมัทที
ไปเป็นกำลังใจกันเด้อนะครับพี่น้องผู้ใดอยู่ทางไกลทางพุ่นนะครับ
พระนางมัทที ก็เป็น พระชายา
อ่ะสำหรับคลิปนี้เสี่ยอ๊อกก็ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะครับ
ท่านเบิดครับ ท่านสร้าง
ที่กดติดตามช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินนะครับก็ขอขอบคุณหลายๆ
สร้าง ที่เรียกว่าเป็นช้างที่
นะครับพี่น้อง เดี๋ยวเสี่ยอ๊อกสิท้ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับ
มีบุญ มีบุญมีฤทธิ์มีเดช
สำหรับคลิปนี้บ่มีอย่างไรก็ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง
เพราะว่าช้างนี่เป็นช้าง
นะครับเป็นกำลังใจกับหมอลำเพชรลำเพลินในเด้อนะครับพี่น้องแล้วกด
มงคล
นะครับเป็นกำลังใจกับช่องเสี่ยอ๊อกแน่กดไลค์กดแชร์นะครับช่องเสี่ยอ๊อกนำในเด้อช่องน้อยๆ
ชื่อว่าปัจจยนาคนาเคน คือว่าเป็นช้างที่มีฤทธิ์มีเดช
นะครับ อีกช่องหนึ่งนะครับที่อัปเดตสถานการณ์ให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับ
สามารถดลบันดาลให้ฝนฟ้าได้ตกต้องตามฤดูกาล
สำหรับคลิปนี้เสี่ยอ๊อกก็บ่มีหยังหลายนะครับก็ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง
เรียกว่ามีฤทธิ์ ดังพญานาคราช
ขอบคุณจากใจจริงนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณจากใจจริงนะครับเดี๋ยวจังว่าพบปะกันในคลิปต่อไปนะครับพี่น้องครับ
ฟังจากชื่อก็คือชื่อว่าปัจจยนาคนาเคน
สำหรับคลิปนี้บ่มีอะไรก็ขอคำว่าสวัสดีครับ